ทำบุญด้วยความปลื้มใจนี่เวลาเกิดชาติไหนก็จะมีความปลื้มใจในทรัพย์โภคทรัพย์ที่มีอยู่ ถ้าเราให้ทานอยู่ของเหมือนกันแต่ไม่ปลื้มใจ แต่เกิดชาติไหนเราได้ของมันจะไม่รู้สึกไม่ปลื้มใจกับสิ่งที่เราได้ ซื้อได้ก็ไม่ได้ดีใจ บางอย่างได้ก็คือฮักดีใจ เพราะเราให้ทานด้วยความปลื้มใจ ในชาติปางก่อนเราก็มีทั้งปลื้มใจบ้างไม่ปลื้มใจบ้างในชาตินี้เราก็ได้ทั้งปลื้มไม่ปลื้ม
ได้หยังมาก็ซื่อ
นะใช่ไหมมันต้องได้ของปลื้ม ได้ของปลื้มใจ ได้ของที่ถูกใจ ให้แล้วไม่เสียดายก็ยินดีในการใช้ไม่เสียดายให้แล้วไม่เสียดาย แต่ให้แล้วเสียดายบางทีได้มาปลื้มใจอยู่ พอได้มาแล้วโอกาสใส่เสียดายมัน น่าจะดู ไม่กล้าใช้ ให้ทานแล้วเสียดาย มันจะเป็นอย่างนั้น เพราะนั้นให้แล้วกับ ก่อนให้ ดีใจ ปลื้มใจในขณะให้ก็ดีใจปลื้มใจให้ไปแล้วนึกถึงเมื่อไหร่ก็ดีใจปลื้มใจ ก็เรียกว่าการ ให้ทานแล้วระลึกได้แล้วก็ปลื้มใจสามการนี้อานิสงส์มาก อานิสงส์มากคิดถึงเมื่อไหร่ก็ปลื้มใจ ถ้าเราคิดถึงแล้วปลื้มใจแบบนี้ แล้วน้อมเอาบุญที่ปลื้มใจนั้นอุทิศบุญให้ญาติในบุญมันญาติก็จะได้อย่างปลื้มใจนะเพราะภูมิทิพย์ที่เขาได้เนี่ยเขาจะได้แบบ สดชื่นเลยแหละเขาได้บุญแบบสดชื่น
ๆเย็น
เย็นวาบเลยบุญเศร้าหมองก็เศร้าหมองนะ บุญผิดเขาก็อุทิศไปเขาก็ได้ผิดนะ แต่ว่าอันผิดเขาไม่อยากเอาหรอก อุทิศบุญผิดไปเนี่ย บุญแห่งทุกข์ เพราะนั้นอยู่ที่ตัวเรา ผู้ใดให้ทานสิ่งที่ดีสิ่งที่เลิศสิ่งที่ประเสริฐที่คัดเลือกดีแล้ว เกิดในภพไหนก็จะได้สิ่งที่ดีสิ่งที่เลิศสิ่งที่ประเสริฐสิ่งที่คัดเลือกดีแล้วในภพที่เกิด เนี่ยใช่ไหม
ของมันเข้มข้น
นั่นแหละ
เขาทำให้มันเข้มข้น
บางทีบางครั้งกะ เราได้ของมันดูเหมือนคนอื่นเขาจะมันของดีนั่นแหละแต่คนอื่นเขามองเห็นไม่ดีแต่ในสุดมันของที่เขาว่าไม่ดีมันกลับดีสำหรับเราเนี่ย นะเป็นอย่างนั้นมันจะพลาด คน พลาดได้ของดีคนอื่นเขาไม่ได้ทานของดี แต่คำว่าดีนี่มันอยู่ที่ตรงไหน บางทีบางครั้งเนี่ยถ้าเปรียบเทียบ บางคนฐานะยากจน <coughs> ยากจนแต่ของดีที่สุดสำหรับเขาที่เขาให้ทานเนี่ยบางทีอาจจะเป็นของเลวสำหรับคนรวยก็ได้ ใช่ไหม มันไม่ได้วัดว่ามันต้องดีแบบไหน ดีตามฐานะของบุคคลเลย ดีตามฐานะของบุคคล ก็เหมือนกับแม่ออกที่เอาข้าวจี่พันหัวซิ่นเนี่ยดีที่สุดสำหรับเขานั่นน่ะ ใช่ไหม มันไม่มีอะไรที่จะดีกว่านั้นแล้ว เขาก็กินแบบนี้เขาก็อยู่แบบนี้ไม่มีอะไรที่จะให้ทานที่ยิ่งกว่านั้น เนี่ย เหมือนพระมหากัสสปะในชาติปางก่อน มีเสื้อผ้าเก่าๆขาดที่ตัวเองนุ่งอย่างอื่นไม่มีเลย ก็อุตส่าห์ถอดผ้าเก่าขาดปะหำ ถวายท่าน ดีที่สุดสำหรับเขานะ นั่นแต่ว่ากล้าสละ ยังตัดเลยไม่เสียดายเห็นไหม นะตัดความอายลงไปได้ตัดความตนีลงไปได้หักความตนีลงไป นะพับผ้าเจ้าของนุ่งนั่นแหละไปถวายเลย แต่นั่นเป็นของดีสำหรับเขา คือบางครั้งเราให้ทานในจังหวะที่คนเขากำลังตกอับ กำลังต้องการความช่วยเหลือ ในขณะที่เราให้ทานแบบนั้นน่ะ <coughs> ถ้าเผื่อเรามีปัญหาตกอับเราก็จะมีคนช่วยเหลือเหมือนกัน ด้วยผลแห่งทานตัวนั้นน่ะ แต่ถ้าเรารู้สึกว่ายุ่งยากในขณะดำเนินชีวิตไม่มีคนช่วยเหลือเลย เราระลึกถึงบุญได้เลยนะ ถ้าบุญที่ข้าพเจ้าเคยช่วยเหลือบุคคลที่ตกอับมาในชาติปางก่อนมีอยู่ ตอนนี้ข้าพเจ้ามีปัญหา ต้องการความช่วยเหลือแต่ว่าเรียกร้องหาคนไหนก็ไม่มีใครช่วยเลย ขอให้บุญที่ข้าพเจ้าได้ทำ ถ้าไม่มีเลยก็อย่าให้มีใครมาช่วยเหลือเลย ใช่ไหมแต่ถ้ามันมีอยู่ ขอให้มีเหตุให้มีคนมาช่วยเหลือเถอะ อธิษฐาน มันจะร้อนถึงเทวดาเลยนะ ถ้าบุญเรามีจริงๆจะร้อนถึงเทวดาเลยนะ มีปัญหาเลยเทวดาจะอยู่ไม่ได้เลยจะต้องดลจิตดลใจหาใครก็ได้อยู่ในนั้น มาช่วยเหลือเราทันที มันจะมีเหตุทันทีแต่ถ้าเราไม่มีเลย หายจ้อยแน่ <laughs> ไม่เจอนั่นเพราะฉะนั้นบุญนี่สามารถระลึกหาได้ ระลึกเอามาช่วยได้ นะแม้แต่พระพุทธเจ้าเองก็ยังระลึกเอาบุญมาช่วยเนาะ ในตอนที่เพิ่นนั่งใต้ต้นศรีมหาโพธิ์พญามารมาไล่เนี่ย เพิ่นระลึกถึงบุญทานนั่นน่ะ ใครเป็นสักขีพยานว่าท่านได้ทำบุญไว้มากไม่มีใครในนี้เลย ใครจะเป็นสักขีพยานนะ อธิษฐาน พื้นแผ่นดินเป็นสักขีพยาน แผ่นดินไหวเลยนะแผ่นดินไหวเลยเกิดเป็นมหาสมุทรท่วมพญามาร พญามารอยู่ไม่ได้เลยเห็นไหม นี่ เขาเรียกว่าอธิษฐานบุญ มาใช้งานได้ นั่นมีโยมอาจารย์เดินธุดงค์ไปอยู่ที่ ช่วงนั้นผ่านไปแถว อำเภอดงหลวง หมู่บ้านนี้มันไปเจอวัดร้างเนาะมันไม่มีพระอยู่ เพราะหมู่บ้านแถวนี้เขาจะนิยมนับถือผี เพราะนั้นเขาไม่ค่อยนับถือพระพระไปอยู่ที่นั่นก็เป็นพระ มันเป็นวัดบ้านเนาะแล้วก็ศาลาก็เป็นศาลาเก่าๆ ห้องน้ำก็ มีห้องน้ำอันนึงแล้วก็มันไม่มีอะไรได้แบบนี้นอกนั้นก็เป็นป่ารก วัดมันไม่ค่อยอยู่พระไม่ค่อยอยู่แล้วก็บ้าน มันประมาณสัก20กว่าหลังคาเรือน20กว่าหลังคาเรือนแบบ เดือนหนึ่งก็ไม่มีคนตายสักทีมันไม่มีงานศพ <laughs> พระก็ไม่มีเงินใช้เนาะ พระก็ไม่มีเงินใช้ เพราะพระจะอยู่ได้ในบ้านใหญ่ๆมีงานศพบ่อยๆพระจะต้องการเงินเนาะ แต่มาเดินธุดงค์ไปก็ไป ไปพักเห็นว่ามันเป็นวัดร้างก็เลยไปพัก ถ้าเป็นวัดมีพระก็ไม่พัก เป็นว่าโอเควัดนี้ไม่มีพระอยู่ เคยไปพักอยู่นั่น พักอยู่ 4-5 คืนนี่แหละ พักแล้วนั่งสมาธิแล้วตอนเช้าไปบิณฑบาตได้ข้าวปั้นสองปั้นพอกินนั่นแหละ มีโยมคนหนึ่งก็เลยมาจังหันแล้วก็เทศ ให้เขาฟังนั่นแหละเทศเรื่องการเข้าถึงสรณคม การน้อมเอาจิต นะก่อนตายเนี่ยเพื่อประโยชน์บางทีบางครั้งพวกเราส่วนมากเนี่ย <coughs> เวลาใกล้ตายเมื่อไหร่จะห่วงผูกพันกับลูกกับหลานกับครอบกับครัวเนาะ จิตมันตวัดไปพวกนั้นสักมากกว่า กุศลมีอยู่แต่ว่ามันไม่รู้จักวิธีไป ก็เลยแนะนำว่าบุญที่เราทำไว้เนี่ย นะเราจะกำหนดไปสวรรค์ชั้นไหนก็ได้แต่ถ้าเรารู้จักกำหนด ก็เลยแนะนำเรื่องการทำจิตให้เขารู้จักการกำหนดจิต นะอย่าไปห่วงผูกพัน เขาก็ นี่ก็เล่าเรื่องนี่แหละเพิ่นก็เล่าว่าในบ้านของเขาน่ะ หมู่บ้านเนี่ยมันเป็นบ้านทางโค้ง รถมาลงประจำแถวนั้นน่ะ รถมาลงประจำล้มระเนระนาดบางทีตายก็มี เพิ่นก็ชอบไปช่วยเหลือคน ไปชอบไปช่วยเหลือ แต่บางคนในนั้น แต่ก็หลายบ้านบางบ้านถูกไฟไหม้เลยนะ ไปช่วยเหลือไม่พอแล้วไปเอา ของคนที่เกิดอุบัติเหตุแต่เพิ่นว่าไม่เอานะของตัวเพิ่น พอไม่เอานี่ มันมีจังหวะหนึ่งที่มีคนมาแอบเอาของไปเนี่ยตอนที่เพิ่นช่วยเหลือเพิ่นก็อุ้มขึ้นเอาไปส่งโรงพยาบาลเลย นะรับผิดชอบจนกระทั่ง ถูก เจ้าของคนน่ะเขาแจ้งความว่าขโมยเอาทรัพย์สมบัติของเขาเพิ่นก็ไม่ได้เอา จนถูกฟ้องศาล เพราะการช่วยเหลือมนุษย์เนี่ย มันถูกฟ้อง จนมีปัญหา แต่ผลสุดท้ายก็ รอดมาได้นะรอดมาได้ศาลก็ยกฟ้อง แต่ก็ยังช่วยอีกอยู่เขาบอกตอบบางคนถ้าเป็นอย่างนี้ต้องเข็ดด้วยเนาะไม่กล้าช่วยด้วยเนาะ น่าช่วยอย่างดีๆแล้วก็มาโดนปัญหาซะเองนี่นะแต่คนเอาไม่ใช่ เพื่อน แต่ว่าคนที่เอาก็มีปัญหาได้ป่ะบ้านถูกไฟไหม้ ไปเอาของคนที่ได้รับทุกข์เนี่ย มันจะมีปัญหาแรง เขาเกิดอุบัติเหตุแล้วยังไปลักเอาของเขาอีก แทนที่ไม่ช่วยชีวิตแล้วยังมาลักของเขาอีกแต่เพื่อนไม่นั่นนะ เจ็บเล็กเจ็บน้อยเพื่อนช่วยตลอด ทีนี้พอมี ถึงคราวเนี่ยลูกหลาน เข้าไปเรียนไปสอบไปอะไร เพื่อนว่าหลานเพื่อนนะมีอยู่2 คนเป็นหลานสาว ไปทำงาน ไปเรียนอยู่ที่กรุงเทพพอไปเรียนอยู่กรุงเทพนี่ มีแต่คนคอยช่วยเหลืออนุเคราะห์นะ คือหน้าตาเขาไม่ค่อยคือมันพอดูได้นะมันไม่ใช่หน้าตาสวยๆหรอกคนบ้านนอกเนาะหน้าตาพอดูได้ นายพลได้มาจีบ แล้วก็เป็นนายพลเอาไปเป็นเมีย นะฐานะดีนะ แล้วก็มีคนอุ้มชูตลอดคนมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ ตัวเพิ่นเองก็เหมือนกันเดี๋ยวนี้ชีวิตดีนะชีวิตดีเพิ่นบอก เวลามีตกต่ำเวลาจะมีปัญหาขึ้นมานี่ มันรู้สึกมันแก้ง่ายเพิ่นว่าไม่มีปัญหาไม่มีปัญหานะมันแก้ง่าย อันนี้ขนาดเขาไม่ได้ลึกอธิษฐานเอานะแต่มันมีกำลังบุญมาช่วย แต่จริงๆถ้าเรามีเหตุแบบนี้เนี่ย ถ้าเราอธิษฐานบุญมาช่วยเนี่ยมันจะมีพลังมาก นี่ ถ้าเผื่อเรามีปัญหานี่ก็เหมือนกัน เพราะนั้นก็สำคัญอยู่ได้เวลาคนก็เกิดอุบัติเหตุมีปัญหาชีวิต แต่ทุกวันนี้จะไปช่วยก็ เดี๋ยวกลัวจะมีปัญหา มันทักช้าเสียเวลาใช่ไหม แต่เห็นโยมคนนี้แหละที่เพิ่นบอกว่าบ้านเพิ่นน่ะมันอยู่ใกล้ๆหัวทางโค้งเนาะ ก็เลยได้ช่วยคนประจำเพิ่นว่า เห็นแล้วน่าสงสารแล้วก็นึกถึงว่าถ้าเราเป็นอย่างนั้นบ้างนะ ไม่มีใครช่วยเลยใครก็มายืนดูหรือว่าเมินหน้าหนี หรือไม่ก็โทรหา เจ้าหน้าที่กว่าเจ้าหน้าที่จะมาเจอใช่ไหม เพิ่นว่าเพิ่นบางทีได้คัดเลือดให้ได้อาผ้ามาพันให้หลายอย่างได้เพิ่นก็ทำ ช่วย จนจะเป็นพยาบาลไปในตัว ช่วยคนเก่ง พวกนี้ก็สำคัญนะชีวิต มันแก้ปัญหา ชีวิตได้ แต่ถ้าเราดำเนินชีวิตแล้วมันยัง เราไม่มีปัญหา ก็อยู่ปกติสุขอยู่ก็ไม่ต้องอธิษฐานโทษบุญดอก เดี๋ยวบุญมันก็หนุนไปตามปกติของมันมีความสุขตามอัตภาพ อยู่ดีแล้วก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก แต่ส่วนมากเนี่ยบุญเราใช้ในตามยามคับขัน ยามอัตคัดหรือยามคับขันใช้ได้ แม้ในชาติพระพุทธเจ้าเกิดเป็นนกคุ้มเห็นไหม บทสวดว่าอัตถิโลเกสิลคุโนนี่พระพระเอามาสวดเป็นคาถากันไฟ ในชาติเป็นนกคุ้มขันติปคาปัตนาเพิ่นเกิดในนกเป็นนกคุ้มแม่ก็บินไปหาอยู่หากินพ่อบินหาอยู่กินเพิ่นก็กระเทาะออกมาจากไข่ใหม่ๆขนปีก็ยังไม่มีขาก็ยังเดินไม่ได้แล้วเพราะออก อาจจะเคยเห็นเวลาเราแกะไก่น้อยออกจากไข่ใหม่ๆมันเดินก็ยังไม่คล่องเนาะก็ตอกกระแตะ นกคุ้มน้อย เกิดไฟลามทุ่งมาป่ะนี่เพราะว่ารังมันอยู่ในทุ่งนาเด้ ไฟลามทุ่งลามป่า มองเห็นแต่ควันเด้เพราะตัวน้อยๆก็มอง ขึ้นเหนือพุ่มไม้ก็เห็นควัน แม่มันก็บินวน มองเห็นแม่บินวนอยู่ข้างบนแม่ไม่กล้าลงมา แม่ลงมาก็แม่ก็คาบช่วยไม่ได้เนาะนก แม่มันก็เลย ไป แม่กับพ่อก็ไม่มา เสียงไฟกับบะแลบบะแลบใกล้เข้าใกล้เข้า นกคุ้มน้อยพระพุทธเจ้าเราเนี่ยเพิ่นก็หัน ขึ้นบนท้องฟ้า อธิษฐาน อัตถิโลเกสีลคุโน ด้วยคุณแห่งศีลของข้าพเจ้าที่เคยสั่งสมมาแล้วในชาติอดีต และข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะ อธิษฐาน สัจจังโสเจยนุทยา ตั้งสัจจะอธิษฐานขึ้น สันติปักขาอปัตตนาปีกของข้าพเจ้ามีอยู่มีอิสระด้วยสันติก็คือมีอิสระปักขาปักขาคือปีก ปีกของข้าพเจ้ามีอิสระมีอยู่ด้วย คือมีอยู่และมีอิสระไม่มีใครผูกไว้ แต่มันยังบินไม่ได้ สันติปาทาปาทาแปลว่าเท้าเนาะสันติแปลว่าอิสระอยู่ อปัตตนา มันมีอยู่ไม่มีใครผูกไว้แต่มันเดินไม่ได้ ขอสัจจะนี้ ขอเปลวไฟมารดามาตาปีตาจากนิขันตามาตาก็คือมารดาปีตาคือพ่อ จะนิขันตาก็ไม่มาช่วย มารดามาตาปีตาจะนิขันตา ชาตะเวทปฏิกมะ เราเองก็เพิ่งจะเกิดชาตะแปลว่าเพิ่งจะเกิด ปีก็มีอยู่แต่บินไม่ได้ขามีอยู่แต่เดินไม่ได้ เราขอกล่าวสัจจะนี้ว่าไฟเอ๋ยจงมอดลงเหมือนกับโดนน้ำ พูดอย่างนี้นะ นี่เป็นสัจจะ ไฟก็ไหม้มาบะแลบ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 แล้วก็มอดลงเองเนี่ย เหมือนโดนน้ำอย่างที่ท่านอธิษฐาน อันนี้นี่ชาติเป็นนกคุ้มนั่นนี่ อธิษฐานเรื่องบุญคุณแห่งศีลที่เคยทำไว้ในชาติปางก่อนมีหรือเปล่าถ้ามีอยู่ นี่ของเราเนี่ยก็เหมือนกันข้าพเจ้าเคยช่วยเหลือคนอื่นในยามตกทุกข์ได้ยากมีไหมเนาะถ้ามีอยู่ขอให้มีคนมาช่วยเหลือเถอะ แต่ถ้าไม่มีก็จ้อยนะ <laughs> แล้วก็ไม่ต้องโทษ <laughs> สมน้ำหนามึงแน่มึงบ่ซอยเสือ <laughs> อธิษฐานมากกับผมนี่ นะ
ที่แล้วมันได้
ถ้ามีนะมันจะมั่นใจนะมันจะมีความรู้สึกลึกๆเลย มันไม่ต้องโทษใครโทษกรรมเจ้าของพระเจ้าเกิดเป็นนกคุ้มเห็นไหม เพราะศีลของข้าพเจ้ามีอยู่เคยอันนี้เพิ่งจะเกิดนะแต่เพราะเราเรียกว่าเคยมีไหมศีลของเราเราที่เคยรักษาอยู่ใช่ไหมล่ะ ศีลคุณโนคุณแห่งศีลที่ข้าพเจ้าเคยมีอยู่ แล้วก็ตั้งสัจจะว่า มันหนีไม่ได้จริงๆขาก็บินไม่ได้ไอ้ปีกก็บินไม่ได้ขาก็นี่ไม่ได้พ่อแม่ก็ไม่อยู่จริงๆขอคุณแห่งศีลนั้นจงคุ้มครองว่าถ้ามันมีอยู่จริงเนี่ยบุญของข้าพเจ้า ขอให้รัศมีนี่16กริสะกริสะหนึ่งไม่รู้เท่าไหร่นะเป็นรัศมีทรงวงกลมเนี่ยไฟมาถึงระยะนั้นให้มอดลงเหมือนโดนน้ำ ไฟก็ลามมาถึงมาเลยกลายเป็นวงกลมเลยนะ ไฟมอดเป็นวงกลมในรัศมีนั้น ก็เลยรอดชีวิตแม่ก็มา เอาอาหารมาป้อนมาอะไรปกติ มีชาตินั้นชาติเป็นพญานกคุ้มเห็นไหม เพราะนั้นเรื่องสัจจะบารมีนี่ <coughs> สัจจะเนี่ยเราก็ต้องอาศัยสัจจะแล้วก็ตั้งดู ถ้าเผื่อไม่มีปัญหา อาจารย์ก็ใช้ประจำเลยแต่ไม่ได้ใช้แบบ เพื่อจะหาลาภสักการะหรอก ใช้ ตั้งอธิษฐานเรื่องบุญกุศลที่เคยทำตั้งแต่อดีตจนถึงจงเกื้อหนุนให้เราเนี่ยภาวนาได้แค่นั้นเอง นะ แล้วก็ปฏิเสธบุญไม่ให้บุญ ไม่ต้องการเพื่อเกื้อหนุนในภพ หน้าข้าพเจ้าไม่ต้องการภพ ไม่ปรารถนา เพราะนั้นขอตัดกระแสเหล่านั้นจงมาเกื้อหนุนในปัจจุบันอย่างเดียว นะเพราะว่าเราก็เห็นว่าวัฏฏะสงสารมันเป็นทุกข์เกิดและตายแก่เจ็บตาย แม้จะบุญที่เคยทำอยู่จะหนุนส่งให้ข้าพเจ้ามีโภคทรัพย์จนเกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิร่ำรวยมหาศาล แต่ก็ตายคือเก่านะมันเห็นว่าตายคือเก่าแก่คือเก่า ก็เลยไม่รู้อยากได้ทำไมเนาะมันตายคือเก่าก็เลยคิดว่าบุญเหล่านั้นจงเกื้อหนุนในปัจจุบันดีกว่า ตัดกระแสลงในปัจจุบันเลย อันนี้เขาเรียกอธิษฐานบุญมาเกื้อหนุนในขณะภาวนา เห็นโทษเห็นโทษในภพในวัฏฏะสงสาร ลูกไม่ใช่ไม่เคยไม่มีถ้าห่วงลูกหลานไม่ใช่ไม่เคยไม่มี ผัวไม่ใช่ไม่เคยมี เมียไม่ใช่ไม่เคยไม่มีใช่ไหมล่ะ มีนับชาติไม่ได้บางชาติเคยเป็นหมาก็ยังมีไง ไม่เรายังไม่รู้ก็ตามเรามองดูนู่นมองดูหมา <laughs> ใช่ไหม มันไล่เอากันทุกวี่ทุกวันเลยให้เห็นเราเห็นใช่ไหม เราเกิดเป็นปลาบางชาติเกิดเป็นปลาก็เกิดเป็นนกมันก็มีนะเห็นไหมนกนี่ทำรัง
แนมเห็นหยังก็คือเคยเป็นมาแล้ว
พระเจ้าว่าถ้าเห็นอะไรก็แล้วแต่ให้น้อมว่าเราเคยเกิดเป็นมาแล้วทั้งมีทั้งนั้นทั้งนั้นเลย ให้ลงอย่างนั้นเลยนะพระเจ้า เห็นคนขอทานเห็นคนหูหนวกตาบอดพิการให้น้อมเลยว่าเราเคยเป็นเช่นนั้นมาแล้ว เห็นพระราชาเห็นเศรษฐีให้น้อมเลยว่าเราเคยเป็นเช่นนั้นมาแล้วทั้งนั้น รวยอันดับหนึ่งอันดับเท่าไหร่ก็แล้วแต่ เพิ่นว่าน้อมลงเลยว่าเราเคยเกิดแม้แต่เทวดาชั้นไหนก็แล้วแต่เราเคยเป็นมาแล้วทั้งหมด เว้นแม้แต่สุทธาวาสพระเจ้าสุทธาวาสเป็นที่เกิดสำหรับพระอริยะ สุทธาวาส แต่เราไม่รู้แค่นั้นเองไม่รู้ว่าที่ผ่านมาเป็นไง แล้วก็เป็นมาแล้วก็จะนับชาติไม่ได้ด้วยนะ นับครั้งไม่ได้ด้วยนะ เมื่อเราเชื่อธรรมะของพระเจ้านะมันก็เลยคิดว่าเอ๊ะประโยชน์อะไรวะจะไปเอาอีกแล้วข้างหน้า พระกษัตริย์ก็เคยเป็นนะไม่ใช่ไม่เคยเป็นนะ เศรษฐีก็เคยเป็น บุญที่เราทาน มันจะต้องไปเกิดเป็นกษัตริย์อีกแน่นอนเกิดเป็นเศรษฐีอีกแน่นอนแต่ก็ตายอีกแน่นอนอ่ะนะ ไม่อยากได้มันก็ได้นะสวรรค์น่ะ ถ้าเรายังไม่ตัดกระแส เข้าสู่ภูมิหลุดพ้นหรือภูมิอริยะ มันได้เกิดอยู่แล้ว มันเลยพิจารณาว่าโอ้โมเหมือนกับเรามุ่งหน้าไปกรุงเทพนี่แหละเราไม่ปรารถนาจะไปโคราชมันก็ไป เพราะมันเป็นทางผ่านมัน เนี่ยเห็นไหม มันได้อยู่แล้วเนี่ยถ้าเราพระอย่างเงี้ยเราภาวนาไปเถอะแม้แต่สิ้นกิเลสไม่สิ้นเราตายไปสวรรค์ได้แน่นอน มันไปแน่นอนเพราะจิตของเรามันกำลังหมุนไปหากระแสพวกนี้อยู่มันกำลังเดินไปโคราชอยู่ เราไม่ได้เดินถอยหลังนี่ เราภาวนาอยู่เราฟังธรรมอยู่เราก็ต้องเดินจิตแม้จะช้าก็ตาม บางคนภาวนา บางคนภาวนาช้ามันก็เหมือนกับเดินไปเอาเดินไปกรุงเทพเดินด้วยเท้า ค่อยๆเดินไปเดินไป ยังไงก็ไปเจอโคราชอยู่ดี นะ บางคนเดินบางคนเร็วอาจใช้รถนะมอเตอร์ไซค์บางคนอาจใช้รถยนต์ บางคนขึ้นเครื่องบินไปเลย <laughs> ภาวนาเร็วนะขึ้นเครื่องบินไปเลยวืบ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 ไปเลย นั่นแหละ แต่ว่าเราเดินถูกทางอยู่ยังไงก็ถึงแม้จะเดินช้าก็ตามถ้าเดินถูกทาง มันไม่ผิด ตรงเข้าใจบอก เดินให้มันถูกแค่นั้นเอง